คุยกันเรื่องสงกรานต์สักหน่อยละกันเขาบอก สิบสองถึงสิบสี่ นี้เราจะเจอพายุฤดูร้อนเหมือนกับที่เราเจอกันไปก่อนวันสองวันน่ะ
ฝนจะตก นี่เมื่อเช้าตื่นมา เอ๊ะ อากาศดูอื่นๆ ก็เลยไปชะโงกดู
มันเปียกใช่ไหมเพราะว่าฝนตกวูบหนึ่งอ่ะ
เอ๊ะ มันมันมันเปียกที่สนามเทนนิสแถวแถวของคอนโดข้างๆ เขาล้างสนามเหรอ
ไม่ไม่ฉันเดินออกจากบ้านมาฉันได้กลิ่นฝนเข้าใจฮะมันมีกลิ่นน่ะ
ใช่แต่ฉัน
กลิ่นฝนที่พื้นแบบจากสนามขึ้นมาบอกอ้าฝนตก
มันจะหอม
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาระวังตัวกันนะแต่หลักๆแล้วเขาเตือนก็คือทางตอนบนของประเทศจะเจอเยอะหน่อย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้สิบ
วันนี้ที่เอง
โอเคสิบอ่ะก็คือตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปแต่พอมันร้อนมากช่วงเปลี่ยนฤดูกับแบบจัดๆอย่างเงี้ยมันก็จะเจอแบบนี้แหละ
อืม
อืม
อ้าว
อืม
อ้าวนะ แล้วแต่ว่าอย่าลืมเรื่องเขาเรียกอะไรนะ ทากันแดดนะ ถึงมันจะอ้าวแบบนี้แต่ ยู วี ไม่บรรยะบรรยังเลยนะคะ
อืม
หน้าร้อนนี้ ยู วี ขึ้นสีม่วงนะคะ
Green Morning Show.